นายทำอะไร อ้าว ติดเหรอ ติดเหรอ อ้าว ติดเหรอเนี่ย อ้าว ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย ติดเหรอ ติดเหรอเนี่ย เอ้า โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสู่รายการ VictoryCast นั่นเอง รายการทำให้คุณเรียนรู้สนุกพร้อมรอยผม VictoryCast นั่นเองเกมที่กำลังรับชมนี่คือเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ Cosmo นั่นเองนะครับเราจะมาเล่นมินิเกม Run for the Base กันนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ map Cop นั่นเองนะครับเกมจะเริ่มภายใน 3 วินาทีนี้แล้วนะฮะ1ซะแล้ว โอเคนะฮะ map Cop นี้ถือว่าไม่ค่อยมีอะไรที่น่ากลัวนะฮะแต่ว่าก็จะมีน่ากลัวอยู่จุดหนึ่งก็คือจุด bug นั่นเองนะครับโอ้ให้ตายเถอะ <laughs> ให้ตายเถอะทำไมผมต้องมาติดใหญ่บาร์นี้ด้วยเนี่ยโอ้โหโอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะออกวะเนี่ยโอ้ให้ตายเถอะเบสมาแล้วครับคุณผู้ชมนะฮะ runner มีทั้งหมด5คนด้วยกันนะฮะโอ้5คนด้วยกัน ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์นิ่งไปเฮ้ยเอ้ยลืมไป <laughs> เซิร์ฟเวอร์นี้ชมไม่ได้นะฮะชมแล้วจะมีปัญหาทุกทีนั่นไงมาแล้วปัญหาคือวิ่งไวไม่ได้นะฮะวิ่งไวไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย เอาเรื่องครับเอาเรื่อง ปึ๊บปึ๊บโอเคครับเอ้า นี่ก็วิ่งไวไป <laughs> วิ่งไปจนเลยแล้วโอ้ไม่เอาไม่เอาโอเคครับผมอึ๊บ เรียบร้อยครับผมติดยายไปติดยายไปพี่มันมืออาชีพน้องนะน้องมันต้องไปฝึกเล่นอีกสักประมาณ 10-20 ปีนะ <laughs> ป่านนั้นเซิร์ฟเวอร์คงปิดไปแล้วนะฮะโอ้โห ง่ายครับง่ายง่ายโอเคครับโอ้โหง่ายง่ายครับง่ายๆนะฮะของกล้วยกล้วยนะฮะโอเคโดนจัดการไปแล้ว1คนเหรอนะฮะเพราะว่า runner เหลืออยู่แค่4คนด้วยกันนะครับโอเคตรงนี้ก็ไม่ติดใยนะฮะตรงนี้ไม่ติดใยติดนิดนึงติดนิดนึงนะฮะโอเค นี่ใจเย็นครับใจเย็นทุกอย่างมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่แล้วนะฮะเรียบร้อยครับโอ้ทางนี้นี่คือแทบหลับตาเดินได้ <laughs> เล่นแม่งจนแทบเป็นศาสตร์แล้วนะฮะเอา แล้วอย่าทำร้ายกันเซ กำลังขึ้นเลยกำลังขึ้นเลยเฮ้ยนี่ก็เล่นมาหลาย part แล้วนะทำไมไม่คิดจะให้ผู้เล่นเล่นได้อย่างมีความสุขซะบ้างล่ะ โธ่ให้ตายเถอะนะฮะเอาอีกแล้ว <laughs> โอ้สั่นทั้งหน้าจอโอ้ my god โอ้ให้ตายเถอะเอา ผมก็เครียดเหมือนกันเนี่ย <laughs> โอ้ยเล่นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศก็โหดเกินนะฮะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ง่ายนะแต่ว่า เซิร์ฟเวอร์กับแย่อีกโอ้โหให้ตายเถอะนะฮะแต่ว่าทำไงได้เนาะเราไม่ใช่เจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับโอเค ที่ warp เราจะเป็นต้องใช้ไหมอะ ไม่รู้นะฮะไม่รู้เดี๋ยวไหนเดี๋ยวลองสืบก่อนลองสืบก่อนดูคร่าวๆดูคร่าวๆนะฮะมันอยู่แถวไหนกัน โอเคนะฮะเบสอยู่ตรงนี้ง่ายๆนะฮะโอเคครับมาเดี๋ยวเราจะไปฆ่าเบสกันนะคุณผู้ชมมีผู้เล่นตามหลังเบสด้วยเหรออู้แสดงว่าเบสตัวนี้นี่มันต้อง เลิกทิ้งผู้เล่นไปนะฮะมันไม่สนใจผู้เล่นเลยอ่ะโอ้ให้ตายเถอะนะฮะงั้นเดี๋ยวเราจะสนใจมัน <laughs> โอ้ยเซิร์ฟเวอร์เริ่มจะหัวร้อนแล้วนะเดี๋ยวก่อนยิ่งหัวร้อนง่ายอยู่ด้วยช่วงนี้นะฮะช่วงนี้อากาศมันร้อนครับคุณผู้ชม โดนไปหนึ่งดอกครับได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว ปายาไป ปายาไปนะฮะเอ้าติดใจไปติดใจไปเอ้าเอ้าเอ้าเร็ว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  yes ใครได้ผมได้ใช่ไหมเร็ว yes <laughs> นะฮะตัวแรกของคลิปนี้นะฮะในสุดก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้พร้อมกับอาการเซิร์ฟเวอร์อีกแล้ว <laughs> ผมคิดว่าอาการของเซิร์ฟเวอร์นี้คงแก้ไม่หายจริงๆ <laughs> นะฮะคงจะแก้ไม่หายจริงๆใครเป็นเบสวะนะฮะตอนนี้เราอยู่กับ map น้ำแข็งนั่นเองนะฮะเป็น map ที่เราคุ้นเคยและเราก็ชอบมากเลยเพราะว่ามันเป็นงานถนัดของผมเลยนั่นเองนะครับตอนนี้มี runner อยู่ทั้งหมด4คนด้วยกันนะฮะ5คนแล้วโอ้เซิร์ฟเวอร์นะฮะ5คนแล้วโหเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผู้เล่นคนอื่นเขาจะเป็นเหมือนเราหรือเปล่านะฮะแต่ว่าผมเป็นตลอดเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับโอเคเกมจะเริ่มภายใน3วินาทีนี้แล้วครับผมวิ่งรอวิ่งรอนะฮะโอเคโอเคนี่โอ้โห checkpoint ได้ไวมากครับชอบเลยนะฮะจุด checkpoint โอเคครับโอเคเยี่ยม ปลื้มครับปลื้มโอเคโอ้ยวิ่งไวมากครับสงสัยผมต้องไปถึงที่หนึ่งแน่ก่อนเลยนะฮะไปเอาของก่อนเลยฟืบเอ้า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 โดนกระชากเฉยเลยนะฮะโอ้ ให้ตายเถอะอะไรเนี่ยอุตส่าห์กำลังแบบขึ้นนะฮะรถ มันกำลังมานะเครื่องมันกำลังมามันกำลังสตาร์ทนะฮะแหมเราโดนกระชากเฉยเลย จืบตึงแถวนี้ <laughs> แถวนี้อาการหนักอยู่นะฮะแล้วยิ่งเซิร์ฟเวอร์เป็นอย่างนี้ด้วยนะฮะไม่ค่อยจะไปถึงสักเท่าไหร่โอเคเฮ้ยทำไมต้องเงยหน้าไม่เข้าใจ <laughs> ทำไมต้องเงยหน้าไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเงยหน้าแล้วคือเรารอดนะฮะแบบกระโดดถึงแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับโอเค ปึ๊บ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  map นี้ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้จุด warp นะครับนอกจากเบสมันกำลังทำอะไรอยู่นั่นเองนะฮะโอเคเรียบร้อยครับผมไป let's go นะฮะ มาถึงล่างแล้วครับผมไหนดูซิเบสมันอยู่ไหน ไหนเบสอุ้ยเบสเป็น golem ครับคุณผู้ชม อือหืออือหืออุ้ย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 โดนไปหนึ่งดอก มืดเต็มเต็มนะฮะมืดเต็มเต็มไม่มีปัญหานะฮะรอสักครู่รอสักครู่2 1เยี่ยมนะฮะ golem เหรอมันเป็น golem golem เหรอ golem เหรอ golem เหรอนะฮะอุ้ย golem เดินได้นี่นะฮะ golem เดินได้นี่ อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยมันมีกี่ตัวเนี่ยมันมีกี่อันเนี่ยโอ้โห yes ได้นะฮะขนาดโดนยายังได้นะฮะโอ้คิดว่าเป็นสัตว์อื่นแล้วไม่โดนฆ่าเหรอ <laughs> สกอร์ 2-0 ครับผม สกอร์นี้นะฮะช่างสวยงามเหลือเกินเลข 2 นะฮะเดี๋ยวเราต้องเอาสกอร์อื่นมาให้ได้ครับผม โอ้ my god เราเป็นเบสนะฮะคุณผู้ชมนะเราอยู่กับ map คอปอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เราก็เป็นเบสนั่นเองนะฮะโอ้แต่ว่า map คอปนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะตรงกงเนี่ยเพราะว่ามันสามารถซ่อนผู้เล่นได้ผู้เล่นจะได้ไม่รู้ว่าเราชื่ออะไรนะฮะ <laughs> แต่ไงผู้เล่นก็ต้องรู้อยู่แล้วเพราะว่าโดนเราฆ่านะครับโอ้ตาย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 เป็นเบสเฉย <laughs> แล้วดูอุปกรณ์เรานะฮะเป็นอุปกรณ์ที่กระหลงปงมาก <laughs> ไม่ได้ซื้อของเตรียมไว้เลยนะฮะเดี๋ยวผมยืนก่อนนะดูซิว่าจะมีใครทำเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่านะฮะก็คือกับการใช้บั๊กนะฮะเข้ามาที่กรงนะฮะแต่ว่ารอบนี้ไม่มีนะฮะไม่มีโอเคอันนี้ไม่จำเป็นครับนี่จำเป็นอยู่แค่2อันนี้นะจ๊ะ let's go let's go ไปสักที่โอเคมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โห ไก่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  ไก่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 หนึ่งโดนไปหนึ่งดอกครับผมโดนไปหนึ่งดอกไก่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  เยี่ยมนะฮะโดนไปแล้วหนึ่งตัวครับโดนไปแล้วหนึ่งตัวผมจะทำการไป ดักด้านหน้าก่อนนะฮะเพราะด้านหน้านี่ถือว่าน่ากลัวมาก เป็นอะไรที่อุ้ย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 มือเดียวรู้เรื่องว่ะมือเดียวรู้เรื่องว่ะเฮ้ยวัวเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะมือเดียวรู้เรื่องนะเนี่ยโอ้โห อ้าวมันไปถึงนู่นแล้วครับคุณผู้ชมเอาไงดี <laughs> เอาไงดีล่ะเราก็ต้องตามมันไปนะฮะไม่งั้นเรามีปัญหาแน่นอนนะฮะ เดินไปเดินไปเดินไปอยู่นั่นอยู่นิ่งๆครับนิ่งๆอ้าวนิ่งเฉยนิ่งเฉยนิ่งเฉยอู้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 โดยทีนึงก็ตายแล้วเยี่ยมนะฮะตายเรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมพูดไว้เลยนะครับว่าไงสตีฟสตีฟ <laughs> สตีฟจะมีปัญหากับเรานะคุณผู้ชมสตีฟจะ fight เหรอสตีฟจะ fight ใช่ไหมสตีฟจะ fight ใช่ไหม สตีฟ โดนไปหนึ่งดอกครับนี่ผมให้ตัวนี้ไปละกันเนาะตัวนี้น่าจะฆ่าง่ายนะฮะโอเคสวัสดี สวัสดีสวัสดี <laughs> นะฮะทำไมต้องชอบใช้มือกันจังไม่เข้าใจนะฮะโอเคไหนสตีฟสตีฟตัวเดียวละยังไงดี สตีฟจบแล้วนะเกมอ่ะสตีฟเกมจะจบแล้วนะฮะเอาไปทางไหนดีวะเนี่ยโอ้สตีฟเกมจะจบแล้วนะสตีฟ เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมผมขอหาทางไปก่อนนะฮะสตีฟแม่งเล่นเราแล้ว yes <laughs> ถึงจะต้องออกเลยทีเดียวนะฮะอาจจะเป็นเพราะเราเก่ง <laughs> สกอร์ 3-0 ครับผมวันนี้ สกอร์สวยงามมากอ่ะผมชอบมากเลยสกอร์ในวันนี้นะฮะ 3-0 ไม่แพ้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Blaze หรือจะเป็นผู้เล่นนะครับ ไหนไหนไหนผู้เล่น <laughs> ผู้เล่นหายหมดเลยนะฮะผู้เล่นหายหมดเลย oh my god นะฮะมีกับ Spider Cave 2 1 คนนะ ผู้เล่นหายหมดเลย <laughs> โอเค Spider Cave 2 ก็ได้นะฮะโอเคเราเข้ามารอแล้วกันเนาะ <laughs> โอ้ยเหลือแค่นี้อ่ะคุณผู้ชมทำไงดีนะฮะอะไรเนี่ยมา Spider กูครับสนุกเล่นง่ายใช่ครับใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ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  <laughs> เล่นง่ายนะฮะโอ้ยมึงช่วยดูด้วยนะฮะว่าผู้เล่นนี่คือเหลือน้อยมากนะฮะ <laughs> กับ Run for the Base นะครับไหนดูซิว่าตรงล็อบบี้จะมีใครไหมอ้าวนี่มันมาล็อบบี้ใหญ่เลยนี่ว่าโอเคเราไปที่ล็อบบี้ Run for the Base นะครับไหนดูซิมีผู้เล่นคนอื่นไหมไม่มีเลยนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเราผู้เล่นอาจจะหัวร้อน <laughs> ถึงกับเลิกเล่นเลยทีเดียวนะครับ เนี่ย Spider Cave 2 3 คนเกมจะเริ่มให้เราหรือเปล่า ไม่เริ่มนะฮะไม่เริ่มคนไม่มีนี่คนไม่มี <laughs> ไม่ <laughs> พิมพ์ผิดด้วยนะฮะคนไม่มีทำไงดีทำไงดีอ้าวทำไงดีทำไงดี ทำไงดีเกมก็ไม่เริ่ม เกมก็ไม่ เริ่ม เกมก็ไม่เริ่มนะฮะทำไงดีล่ะเกมมันไม่เริ่มด้วยนะฮะแล้วก่อนนะผมนับก่อนนะหายไป5คนนะฮะเหลือ3คนถูกแล้วนะครับแหมต้องเข้ามารอบแรกมันก็ นะมันก็ยังเหลืออยู่อ่ะ แล้วทำไมตอนนี้มันไม่เหลือแล้วนะฮะผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าไอ้ map cave นี่มันทำอะไรกันอยู่ <laughs> ทำไมมันไม่เข้ามาสักที oh my god ช่วยตายกันเถอะนะฮะช่วยตายกันเถอะนะครับอ้าวเกมจะเริ่มแล้วคุณผู้ชมเยี่ยมโอ้โห yes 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 นะฮะจาก map cave น่าจะ จบแล้วใช่ไหมโอเค map cave จบแล้วนะฮะแล้วก็มีผู้เล่นเข้ามานั่นเองนะฮะเพิ่มมา2คนก็คือนายทหารคนนี้แล้วก็นาย แต่งชุดยังก็จะไปดวงดาวนะฮะนายอะไรก็ไม่รู้อะแชมป์แชมป์06นะฮะ08 0864นะฮะอันนี้เป็นฟองนะฮะฟองเบียร์นะฮะ PVP ชื่อมันน่าเล่นมากนะครับโอเคนะฮะไหนๆมาต้องยอมรับความจริงนะฮะกับ map Spider Cave 2 โอเคครับมาเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยครับรอบนี้ผมจะเอาให้ ลงให้ได้นะฮะจะเอาให้ลงให้ได้โอเคหุยหุยเบสออกไวมากครับคุณผู้ชมหุยทำไมเซิร์ฟเวอร์ลื่นมากอ่ะฮ่อผู้เล่นน้อยเซิร์ฟเวอร์ลื่นว่ะเฮ้ยเอาเรื่องเนี่ยลื่นว่ะลื่นจริงๆนะฮะลื่นหัวแตกเลยนะเซิร์ฟเวอร์นะฮะเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นแล้วมันลื่นมากเลยนะโอเคทุกคนใจเย็นๆนะฮะเดี๋ยวผมกำลังจะไปช่วยทุกคนแล้วนะฮะขอไปเอาของแป๊บนะครับหุยมันลื่นมากคุณผู้ชมไม่อยากจะเชื่อนะฮะเป็นครั้งแรกที่เซิร์ฟเวอร์ Cosmo ลื่นนะฮะโดยเฉพาะมินิเกม Run for the Base นะฮะคือลื่นมากนะฮะไม่กระตุกเลยโอ้ยรู้สึกดีใจเว้ยเฮ้ย <laughs> ตั้งแต่เล่นมานี่คือแบบครั้งแรกนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้สกอร์ที่4ไหมของเรานะครับเพราะว่าเราชนะไปแล้ว3ตาติดนะฮะเราจะมาดูสกอร์ที่4กับสกอร์ที่5กันนะฮะอ้าวหายไป1นั่นไงไม่น่าชมไม่น่าชมนะฮะตอนนี้ผู้เล่นเริ่มเยอะขึ้นละนะขึ้นมาประมาณคน2คนก็แหลกได้ <laughs> ก็แหลกได้นะฮะโอเคโอเคปึ๊บปึ๊บ เยี่ยมอ้าวไม่ถึงว่ะเอาใหม่เอาใหม่นะฮะสงสัยผมจะกระโดดน้อยไปฮึบ เยี่ยมครับเยี่ยมโอเคครับสกอร์ที่4เราต้องเป็นไปให้ได้ครับต้องเป็นไปให้ได้ ผมอยากเป็น Blaze แล้วอยากให้ Blaze เนี่ยมันมีชุดบ้างอ่ะอยากเปลี่ยนเป็น monster ตัวอื่นๆนะฮะสงสัยต้องไปดูที่ shop เนาะแต่ว่ามันต้องคนมียศไม่ใช่เหรอวะใช่ไหมคนที่มียศใช่ไหมคุณผู้ชมถึงจะสามารถเป็น Blaze แล้วก็สามารถเลือกได้อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเราไม่มียศอ่ะเราเป็นผู้เล่นธรรมดา นะฮะก็เป็นแค่คนธรรมดานะฮะคนเดียวโอเคเก็บของครับผม เป็นคนธรรมดาที่สามารถฆ่ายศสูงได้ <laughs> โอ้ยประสิทธิภาพเขาเหนือเว้ยโอเคครับเรียบร้อยเราจะใช้ที่ warp ไหม เดี๋ยวก่อนนะผมขอดู Blaze แป๊บนึงอันนี้ Blaze ป่ะ Blaze อยู่ข้างหลังนะฮะไม่มีปัญหาโอเคนะฮะ Blaze อยู่ข้างหลังเรานี่เองง่ายๆอ่ะง่ายๆนะฮะโอเคผมขอลงมาข้างล่างก่อนนะ ฟืบอ๋อนะฮะ Blaze อยู่ด้านหลังเรานะฮะไหนว่า Blaze อยู่ไหน Blaze อยู่ไหน นั่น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 คุณผู้ชม นั่นนั่นนั่น โอ้โห ตกไปครับตกไป Blaze ไม่เอาไม่เอาไม่ร้องนะลูกไม่ร้องนะไม่ร้องนะลูก ไม่ร้องนะโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอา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 ตีเหรอตีเหรอตีเหรอขึ้นมาไม่ได้หรอกเบสอ้าวอ้าวเอาเอาโอ้ยเฮ้ยสกอร์นี้สกอร์นี้ของเรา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  oh my god oh my god ใครชนะโอ้ สกอร์ที่4ของผมนะฮะผมพลาดมากนะฮะผมโดนเบสไล่นะครับไม่เป็นไรครับผม พี่วิกถ่ายคลิปไหมครับกำลังเลยน้องกำลังเลยน้อง กำลังเลยน้อง <laughs> น้องได้ออกทีวีเลยนะเนี่ยเอ้นี่น้องใช้เบอร์โทรศัพท์ใครเนี่ย <laughs> ชื่อตัวละครน้องเข้าใจไหมชื่อตัวละครไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะฮะแหมน้องนี่เสน่ห์แรงนะเนี่ยสงสัยคนโทรหาน้องเต็มเลยนะครับ ไหนดูซิว่าจะมีไหมมีไหมมีไหมไม่มีเลยนะฮะโอเคนี่4คนครบเลยนะเอาไงดีแบบไหนเลือกเลยนะฮะแบบไหนเลือกเลยได้หมดนะฮะแบบไหนเลือกเลยเดี๋ยวพิมพ์ก่อนครับ map ไหน เลือกเลยนะฮะ map ไหนเลือกเลยแม่ผมนึกว่าวันนี้ผมจะได้แบบสกอร์สวยแล้วนะแต่ที่ไหนได้นะฮะคือแบบ พลาด <laughs> พลาดนะฮะพลาดกับไอ ตัวไหนวะนะฮะไอ JRY นะฮะ JRY JRY แม่งมีปัญหากับเราแน่นอนนะฮะอย่ามึงอย่าพลาดนะฮะมึงอย่าพลาด <laughs> คราวหน้ามึงอย่าพลาดนะฮะอย่าเห็นว่ามึงเล่นอีกนะ <laughs> รอบหน้ามึงพลาดแน่นะฮะ แต่ว่ารอบนี้นะฮะคงจะจบแล้วนะครับ เพราะว่ารอบนี้เป็น area สุดท้ายของเราแล้วนะฮะ เราเล่นมาทั้งหมดครบ 5 area แล้วนั่นเองนะฮะ area ที่ 4 นี่ไม่เป็นอย่างที่เราคาดหมายไว้นะฮะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมา หัดเล่นนะฮะ ไม่หัดเล่น <laughs> เราจะมา area ที่ 5 กันนะครับ ให้ได้สกอร์ 4 นะฮะ ค่า 4 ตาย 1 โอเคนะฮะ map นี้ไม่มีปัญหา ใช้จุด bug ไม่ได้นี่หว่า map นี้ใช่ไหมโอเคครับ ผมจะใช้ checkpoint ไม่ได้เว้ยเฮ้ย เอา checkpoint ไม่ได้นะฮะ เยี่ยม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 โอเค นี่เดินลุยน้องน้องน้องเดินลุยเลย ดูพี่ดูพี่ น้องน้องน่าตายครับ ได้ยินเสียงตีนะฮะ น้องนี่เดินลุยแบบพี่เลยน้อง โอเคเห็นไหมน้องเห็นไหมมันล่างง่ายๆนะฮะ basic น้องนะ ถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์นี้ลื่นอีกนิดนึงนะขออีกสักนิดนึงเนี่ยนะ จะเป็นอะไรที่รู้สึกเป็นพระคุณอย่างมาก <laughs> นะฮะ น้องคงสงสัยนะครับคุณผู้ชม โอเค มาครับ มา มา โอเค โอเค โอ้โห หลับตากระโดดได้แล้วเนี่ย <laughs> แรกๆที่เราเล่นก็ถือว่ายากนะคุณผู้ชม แต่เดี๋ยวนี้คือแบบ โอ้โห มันโคตรโคตรจะ easy เลยเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศที่เราเล่นมาถือว่า โอ้โห อันนี้ถือว่าง่ายแหละ ง่ายแบบง่ายมากๆแหละ การกระโดดนี่คือแบบ โอ้โห easy อ่ะนะฮะ easy มากของประเทศนู้นคือแบบ เครียดอ่ะ ถึงเล่นไปหัวร้อนไป อันนั้นหัวร้อนจริงๆนะ หัวร้อน gaming เลยทีเดียวนะครับ ใจเย็นนะน้องพี่นะ ทุกคนใจเย็นนะฮะ ผมกำลังจะไปช่วยแล้ว ใจเย็นนะทุกคน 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 โอเค ไม่เป็นไรครับ ยาเราเอามา ลืมเอามาคนเดียวก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค เรียบร้อยครับผม อึ๊บ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด warp ไม่ได้นะฮะเฮ้ยเมื่อกี้อะไรเขาบอกตัวตรงตัวจริงอะไรเนี่ย สักอย่างหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ้าว shit ชิบหายแล้ว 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 ชิบหายแล้วนะฮะ นั่นเบสนี่มา อ้าวหวัดดี เบส นาย นายทำอะไร นายทำอะไร อ้าว ติดเหรอ ติดเหรอ อ้าว ติดเหรอเนี่ย อ้าว ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย ติดเหรอ ติดเหรอเนี่ย เอ้า เฮ้ย พูดกันก่อนดิ เฮ้ย พูดกันก่อน เอ้า เอาพูดกันก่อนสิว่าติดเหรอ เร็ว เราจะได้รู้ เอ้า เราจะช่วยเหลือนายยังไงเนี่ย <laughs> yes นะฮะ สกอร์ที่ 4 นะฮะ ก็มากับ area ที่ 5 นั่นเองนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ใช่พี่วิกตัวจริงไหมครับ โอ้โห ใช่พี่วิกตัวจริงไหมครับ หัวร้อนเลยนะฮะ ใช่แน่นอนนะฮะ แล้วก่อนทับ GG ก่อนนะครับ GG ใช่แน่นอน ใช่ แน่นอน น้องรอดูเลยนะฮะ ฝากถึงน้องด้วยนะครับว่าอันนี้ชื่อตัวละครหรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะฮะ น้องยาอ่อย <laughs> น้องยาอ่อยนะฮะ พี่เขิน <laughs> นะครับผมโอเคก็สำหรับในวันนี้นะฮะขอจบคลิปนี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์แล้วสุดท้ายอย่าลืมติดตามและกด subscribe ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเองแล้วก็ให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองนะครับก็วันนี้ VictoryCast ก็ขอลาไปก่อนละกันนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่กับผม สวัสดีครับ